โอเค ได้มาแล้วครับ Body AE เก้าสอง ได้ของแถมมาเยอะเลย มีแผ่นปีกนกหน้าแล็กนะครับ มีหม้อน้ำ ท่อแอร์ยังอยู่ ที่ปัดน้ำฝน ครับแหลกพวงมาลัยนี่สภาพน้ำมันเยิ้มเลย แต่ใช้ได้ครับ น่าจะเป็นน้ำมันจากเครื่องมากกว่า เขาบอกว่ากระจกเปลี่ยนใหม่แล้ว ประตูเป็นสนิมแล้วผุแล้ว ภายในพวงมาลัยไม่ได้มา ได้วิทยุ power amp แล้วพวกพลาสติก เขาเรียกแบคไลท์นะ ในลำโพงหนึ่งคู่ อืม แถมกระจกให้ด้วย แล้วก็โน่น แถมปั๊ม power ปั๊มพวงมาลัย power ส่วนด้านหลัง ประมาณนี้ครับ มีผุตรงนี้ครับ ปะได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้เสียแคสซีไม่ได้เสียโครงสร้าง ยางดันลับปีสิบสองพอใช้ได้วิ่งใกล้ๆ มีดิสเบรกด้วย แถมดิสเบรก มีท่อด้วย มีพวกพลาสติก ว้าว มีไฟหน้ามาให้ด้วยหนึ่งอัน วิทยุด้วยเนี่ย วิทยุเก่าๆหนึ่งอัน วิทยุจีนนะ คงจะเสียแล้วแหละ อืม มีแค่นี้นะครับ ไฟท้ายครบ ดิสเบรกครบ ดูช่วงล่าง โชค โชคใส่ของเดิม แพร่ล่างยังดีอยู่ แพร่ล่างโอเค ถังน้ำมันต้องใส่ใหม่ ต้อง ต้องเอาหามาใส่ ดูดิ อืม โอเคครับ ผ่านผ่าน ดิสเบรก โอเค ดิสเบรกใช้ได้ นี่โช้คครับ โช้คเก่าเป็น เทยินสตัดปรับเกลียวนี้ ใส่ ของเดิมๆมาให้ อืม สภาพโดยรวมดีนะ ไม่มีชน ไม่มีชนหนัก เดี๋ยวปั๊มคลัตช์เราจะต้องใส่ เพราะเราเป็นเกียร์แมนนวล ภาษีขาดหนึ่งปีนะครับ ก็ save cost ได้ เรื่องภาษี โอเค